เพิ่งจะได้รับอิสรภาพมาได้ไม่นานค่ะสำหรับทางด้านคุณนาราเคปกระเทยหรือว่าคุณอนุวัฒน์ประทุมถิ่นค่ะซึ่งคุณนาราค่ะต้องบอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะที่ก่อนหน้านี้เคยโดนคดีฉ้อโกงกล่องสุ่มไปแต่ว่าตอนนี้ค่ะเขาได้รับการให้โอกาสจากสังคมเพื่อปรับปรุงและก็แก้ไขตัวเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะมันมีไลฟ์สดหนึ่งค่ะที่ทำให้หลายคนเนี่ยสนใจค่ะเพราะว่าคุณนาราเคยบอกว่าตนเองเคยมีคนมาสัญญาว่าหากออกจากคุกเนี่ยจะออกช่วยเหลือทุกอย่างจะ support หากเดือดร้อนเนี่ยมาขอความช่วยเหลือได้เลยแต่พอคุณนาราออกมาจริงๆเขาบอกว่าเขาก็เข้าไปขอความช่วยเหลือว่าขอเงินเปิดร้านเคปหน่อยได้ไหมซึ่งเขาค่ะบอกว่าโดนด่ากลับมาค่ะว่าเป็นขอทานหรอแต่ครั้งนี้ค่ะคุณนาราก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้เฉลยค่ะว่าคนนั้นคือใครและล่าสุดก็ต้องบอกว่าคุณนาราค่ะก็สู้ชีวิตมากๆค่ะหาเงินใช้หนี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือสามสิบล้านซึ่งตอนนี้เขาเองค่ะก็ได้กลับมาขายเคปที่จังหวัดอยุธยานอกจากขายเคปค่ะเขาก็ยังสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆเหมือนเดิมค่ะซึ่งคราวนี้เนี่ยได้เปิดแค่ร้านเล็กๆค่ะเพราะว่ายังต้องใช้หนี้อยู่แล้วก็ยังต้องหมุนเงินอยู่แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวค่ะก็ไม่เครียดสู้ชีวิตมากๆและมีแฟนๆค่ะพอทราบว่าคุณนารามาเปิดร้านเคปขายก็แห่เข้ามาอุดหนุนแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าตัวกันเพียบเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์